สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตุ๊กก็อยากมาเล่าเรื่องเนาะ ว่า ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็คือเราจะเข้าเดือนสิงหาแล้วใช่ไหม หรือว่าเข้าเดือนสิงหาแล้ว จำไม่ได้เพื่อนๆ อะ อย่าถืออย่าสา แต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่า เวลาเขามี holiday นะเพื่อนๆ ดูสิ รถเต็มเลยเห็นไหม เขาก็จะมาแบบหลายๆ ประเทศเขาก็จะมาเนาะ มาเที่ยว แล้วที่ขายของ ขายกับข้าว ขายเสื้อผ้าอะไรก็นี่เห็นไหม เต็มลานรถเลย เต็มเลย เห็นไหมล่ะ วิถีชีวิตที่โปรตุเกสมันเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง ตอนเวลาหน้าหนาวจะไม่มีใครเลย ไม่มีรถเลย เงียบกริบ เงียบกริบ เงียบกริบจ้า แล้วเวลาหน้าร้อนก็จะมีคนเยอะ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีหนุ่มมีสาวที่ออกไปจากหมู่บ้าน ไปทำงานต่างเมืองต่างถิ่น ก็กลับมาเยี่ยมบ้าน เยี่ยมบ้านเนาะ เยี่ยมบ้าน เยี่ยมพ่อ เยี่ยมแม่ เยี่ยมตา เยี่ยมยาย นี่แหละ ก็จะเป็นวิถีชีวิตเหมือนบ้านเราอยู่กรุงเทพฯ บ้านเราอยู่บ้านนอกก็ไปกรุงเทพฯ ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกัน แล้วเวลานั้นเขาก็กลับมา holiday กัน เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ ตุ๊กจะทำคลิปสั้นเด้อเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ ดูว่าความแตกต่างเนาะ ตอนที่ตุ๊กพามาเที่ยวพามาดูอะ ตอนแรกอะ ตอนแรกๆ ทำคลิป YouTube เลยอะ มันจะไม่ค่อยมีรถเลยเพื่อนๆ ไม่มีรถจอด ไม่มีอะไรสักอย่าง แต่ตอนนี้รถเยอะมาก แล้วเดี๋ยวจะเยอะกว่านี้อีก ก็มีทั้งทั่วยุโรปแหละที่เขามาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวบ้านมาหาพ่อ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเพื่อนๆ ที่นี่ไม่นิยมมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ ไม่นิยมขึ้นมอเตอร์ไซค์ ปาด มีมอเตอร์ไซค์นำแน่ โอ้ย น้องหมาก็แบบไม่เป็นสุขเลย จะเก่งอะไรขนาดนั้นลูก มา ไม่รู้จะเก่งอะไรนักหนา ก็ลูกชายตุ๊กนะจ้าเพื่อน ลูกชายตุ๊กก็เป็นธรรมดาเก่ง ก็มีความเก่งความอะไรอย่างนี้แหละ มา นี่แหละ วิถีชีวิตเด้อจ้า เมืองนอกนอกเมือง ตรงนู้นก็จะเป็นทางถนนที่ไปในตัวจังหวัดใหญ่เนาะ ที่ตุ๊กไป โอเคจ้า เดี๋ยวสักวันหนึ่งเด้อเพื่อนๆ ถ้าตุ๊กทำชั่วโมงสำเร็จเนาะ ถ้าทำชั่วโมงสำเร็จ ถ้าทำอะไรสำเร็จ ตุ๊กก็จะทำเป็น EP เด้อจ้า ทำเป็น EP ที่ 1 EP ที่ 2 เล่าเรื่องอยู่ประเทศโปรตุเกส ทำไมถึงมาอยู่ประเทศโปรตุเกส แล้วเป็นไปยังไง เป็นมายังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็จะทำเป็น EP ที่ 1 EP ที่ 2 อะไรอย่างงี้นะ ก็เล่าเรื่องชีวิตที่โปรตุเกส แล้วก็เล่าเรื่องตัวเอง เรื่องของคนอื่นด้วยก็มี เพราะว่าเราก็ชอบเผือกด้วยเนาะ <laughs> เรื่องที่ทำงาน เรื่องนู่นเรื่องนี่ อ่ะ เดี๋ยวก็จะเล่าเป็นตอนๆ เป็นฉากๆ ไปเนาะ ทำไมชีวิตของตุ๊กแกแห้ง ตุ๊กแกตัวน้อยๆ อุ้ย ตัวน้อยดอก ตัวใหญ่อ้วน ทำไมถึงตัวน้อยๆ ตัวอ้วนๆ ตุ๊กแกแห้ง ตุ๊กแกตัวนี่แหละ ทำไมถึงได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนากับเขา เดี๋ยวตุ๊กก็จะเล่าให้ฟังเป็น EP EP ไปเนาะ ตอนเราทำชั่วโมงสำเร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นไปอย่างนั้นแหละ ตุ๊กคิดว่าคลิปของตุ๊กจะเป็นไปทางนั้นเนาะ แล้วก็จะพาเที่ยวพากินอะไรแบบนี้ ตามสะดวกเนาะ ตามที่ตุ๊กสะดวก ก็จะเป็นประมาณนี้เด้อจ้า เราก็หาทำไป หาทำไป เพราะว่าต่างคนต่างอยากมีจุดยืนของตัวเองเนาะ ตุ๊กก็อยากมีจุดยืนของตัวตุ๊กเอง ก็เลยจะเล่าเรื่องของตัวเองดีกว่า ดีกว่าจะไปเล่าเรื่องของคนอื่นที่เรารู้ไม่จริงหรือรู้ไม่หมด หรืออะไรอย่างงี้น่ะ เล่าเรื่องของตัวเองดีกว่า ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ทำไมถึงจับพลัดจับผลูมาอยู่เมืองนอก ทำไมถึงอย่างงุ้นอย่างงี้ อ่ะ เนาะ โอเคจ้า คลิปสั้นเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ก็ถ้ามีประโยชน์หรือว่าถ้าชอบฟังตุ๊กก็กดไลค์